สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดนะคะ จากครูส้มเองห่างหายกันไปตั้งเกือบ 2 เดือนแน่ทุกคน ใครเข้ามาแล้วเม้นบอกครูทีนะคะว่าภาพชัดอยู่นะครูกลับมาครั้งนี้เสียงก็ชัดนะคะ เม้นบอกคำว่า new ขอตัว n ตัวเดียวนะคะ Let me know if you are watching right now by commenting letter N ขอตัว N ตัวเดียวบอกครูว่าครูขามาใหม่ค่ะ จะใหม่จะเก่าขอตัว N ก่อนแล้วกันเลย วันนี้จะพาแต่งประโยคดึงเอาของง่ายๆมาก่อนสำหรับคนที่คิดว่าชาติเนี้ยคงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกเพราะมันยากเหลือเกินแหมคุณก็อย่าไปเริ่มสิ่งที่มันยากสิคะ เริ่มไต่เต้าจากสิ่งง่ายๆ แต่ไม่ต้องถึงขั้น A B C นะคะ ง่ายที่ว่าเนี่ยพยายามรวบรวมเอาคำศัพท์ที่เราเคยรู้เคยท่องเคยเรียนมาแล้ว แต่ไม่เคยใช้ ฟังดีๆนะ ศัพท์ที่เคยเรียนเคยรู้เคยท่อง เหล่านี้เบสิกที่สุดเลย แต่มันไม่ค่อยได้ใช้ทั้งๆที่สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เช่น ซักเสื้อผ้า ส้มไม่ใช้คำว่าล้างนะคะ ซักเสื้อผ้าเป็นต้น เม้นคำว่า N รอเพื่อนอีกสัก1นาทีนะคะ ใครที่ดูหลังจากไลฟ์นี้จบแล้ว ข้ามไปนาทีที่2ได้เลยนะ ลักษณะนี้เดี๋ยวครูส้มจะพาลุยนะคะ วันนี้เตรียมโจทย์มาให้เยอะมากๆเลย แล้วก็แจ้งล่วงหน้า ใครที่ชอบการสอนแต่งประโยคล้วนๆแบบนี้ เพราะคลังศัพท์มีแล้ว อยากแค่เน้นการแต่งประโยคเน้นสื่อสารนะคะ จัดคอร์สคู่ Crush Your Goal Season 1 2 รวบได้เลย ก่อนสิ้นเดือนนี้แจกอีบุ๊กเพิ่มเติมในรูปที่โชว์นี้เลยค่ะ เป็นอีบุ๊กที่ดาวน์โหลดได้ทั้งหมด 300 ประโยค ภาษาอังกฤษและไทยควบกันเลยนะคะ จัดให้เลย สวัสดีค่ะ คุณอีสานบ้านเรามาแล้วอ่ะ เม้นตัว N บอกหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ประกาศการไลฟ์สดนะคะ จะอยู่ในช่องแดงทุกๆวันจันทร์อ่ะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ตามช่องแดงของครูส้มนะคะ ทุกวันจันทร์เวลาประมาณ1ทุ่มประมาณเนี้ย ก็ไปตามดูกันได้เลย ถ้าใครอยากจะติดตามดูไลฟ์สดนะจ๊ะ ตามไว้เลยช่องแดงค่ะ English Fit and Firm เหมือนกันค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวครูส้มจะเป็นตัวเล็กแล้วนะคราวนี้ ชัดเจนนะ ขอเป็นคำแรกนะคะ เริ่มคำกริยาที่คำว่า cook เลยกันเนาะ cook ทำอาหาร อ่ะคำนี้นะ to cook เป็นคำกริยา แต่คราวนี้จะบอกว่า ฉันเนี่ยทำอาหารเย็นทุกวันเลย เป็นเขาทุกวันเลยกัน ตอนเย็นไม่ได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ ฉันทำอาหารเย็นทุกวันขอเป็นภาษาอังกฤษ How to say that? อาหารเย็นภาษาอังกฤษก็คือ dinner dinner นะ dinner ก็จะเป็น I cook ดึงลงมาใช้เลย dinner every day. I cook dinner every night. ทุกวันทุกคืนเนาะภาษาไทยบางครั้งพูดสลับกันอยู่ ถามนิดนึงคือว่า every night มี s หรือเปล่าคะ ถ้ามี s กดบวก ถ้าไม่มี s กดลบ s บวก s หรือลบ s ลักษณะที่ครูส้มสอนนะคะ จะพาแต่งประโยคและถามพวกเราไปในตัวครูจะถามจุกจิกลักษณะนี้ พวกเราก็จะได้ถามตัวเองด้วย จะไม่ได้มาเฉลยอย่างเดียวนะ สวัสดีนะคะ คุณน่ารักยินดีต้อนรับ คุณสุชัย คุณอีสานนะคะ ทุกคนมาแล้ว ประโยคแรกนะคะครูส้มเฉลยเป็นลบ s ก็จะเป็น I cook dinner every night ความต่างของคำว่า I cook dinner กับ I make dinner ตรงนี้ถามว่าอันไหนถูกอันไหนผิด ถูกทั้งสองอันค่ะ แต่จะผิดก็ตอนที่เลือกใช้ในบริบทตัวเอง ถ้าใช้คำว่า cook dinner คืออาหารที่ต้องมีการหุงต้มใช้แก๊สและความร้อนใช้ cook แต่ถ้าบอก make dinner คือการทำแบบ เช่นแซนด์วิชอ่ะเอาขนมปังมาโยน ตัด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 หั่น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 เสร็จทำสลัดก็เหมือนกัน make salad จะไม่บอก cook salad เพราะฉะนั้น make คือการทำที่ไม่ต้องหุงต้ม ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและแก๊สนะคะ เธอทำอาหารกลางวันให้ครอบครัว เป็นแม่บ้านนะเนาะก็จะต้องทำอาหารกลางวัน ตรงนี้ทำอาหารกลางวันใช้คำว่าอะไรคะ เมื่อกี้ได้คำว่าทำอาหารเย็นไปแล้ว เลื่อนลงมานะ ทำอาหารเย็นก็คือ cook dinner make dinner พออาหารกลางวันปั๊บ she สมมติต้องเป็นหุงต้มและกันนักเรียน she อะไร she cook เฉยๆได้ไหม he she it ปั๊บบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรายวันหรือรายสัปดาห์ เป็นความจริงใส่ s นะคะ she cooks lunch ทำให้ต้องมี for มาคั่นนะคะ She cooks lunch for her family แต่ถ้าเกิดเป็นการม้วนแซนด์วิชให้ลูกหรือทำ spring roll ก็จะเป็น she makes lunch for จุดๆๆเช่นทำให้ลูก for her kids ทำให้สามี for her husband ทำให้ตัวเองกิน for herself เป็นต้น ขออีกข้อหนึ่งมาพิเศษหน่อย คุณทำอาหารกินเองทุกวันหรือเปล่า หัดถามดูสิ ถ้าเกิดจะพูดประโยคนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ คุณจะใช้คำว่าอะไรขึ้นต้น ทำหรือเปล่า เอาสิคำนี้คำว่าหรือเปล่าลักษณะนี้คือคุณจะขึ้นต้นประโยคว่าอะไร อันนี้เป็นจุดด้อยของคนที่เรียนภาษาอังกฤษมานาน เวลาคุณจะตั้งคำถามคุณคิดนานมากคุณส้มบอกเทคนิคตรงนี้เลยนะคะ ถ้าจะเอาเป็นประโยคคำถาม ให้มันเด้งขึ้นมาในหัวเลยก็คือคำว่า do you หรือ have you หรือ are you อ่ะให้คุณมี choice หลักๆอยู่ 3 ตัว แล้วคุณก็ค่อยมาเลือกมัน บางคนคือ blank เลย ไม่มีแม้แต่ choice บางคนบอกมันขึ้นไม่เป็นเลยค่ะครูเพราะมีแต่ความว่างเปล่า อันนี้ครูส้มก็จะใบ้ให้นะคะคำว่าหรือเปล่าตรงนี้คุณก็ต้องเลือกมาก่อนนะ do you have you หรือว่า are you ซึ่ง have you ตรงนี้แปลว่าทำแล้วไหม do you คือหรือเปล่า are you คือคุณเป็นหรือเปล่า เช่น are you my student เห็นไหมลักษณะนี้สองตัวนี้ตกไป do you เก่งมากเลย คุณวีดีมาค่ะยินดีต้อนรับนะคะครูส้มกลับมาแล้ว โอเคนะ ถ้าจะเจอกันไลฟ์สดนะคะ ช่องแดงทุกวันจันทร์เลยไปติดตามไว้ซะนะจ๊ะ แล้วก็มาเจอกันวันจันทร์เวลาประมาณนี้นะคะ ใครที่มาวันนี้ขอการบ้านได้ฟรีเลยทุกคน แอดบ้านเขียวขอสีเขียวนะครูส้มขอใช้เป็นโค้ดสีไป Google เอามันคืออะไร สีเขียวนะคะ @EnglishFitandFirm แจกทุกคนเลย เนื่องในโอกาสพิเศษที่ครูส้มโผล่มาให้เห็นหน้าครั้งแรกในรอบ 2 เดือน บ้านเขียว @EnglishFitandFirm ขอการบ้านแต่งประโยคทั้งหมดแจกให้เลย 40 ข้อของวันนี้ คุณดูนะ ทั้งหมดนี้ให้เฉลยด้วย ทักมาได้เลยค่ะ ใจดี เพราะวันนี้คนดูน้อย เพราะว่าครูส้มหายไปนาน Do you เฉลยแล้วนะคะ Do you cook นั่นเองค่ะ Do you cook your own food คือจริงๆน่ะจะใช้ do you cook your food หรือว่า do you cook food every day Do you cook every day ขอสั้นๆได้เช่นกัน ตรงนี้นะคะจะใช้เป็น cook ไม่ต้องมี food มาเลย เพราะว่า cook หมายถึงทำอาหารในตัวของมันอยู่แล้ว To cook means to cook food เว้นซะว่าจะเอาเป็นมื้ออาหาร เช่น cook breakfast นะคะ Do you cook every day? Do you cook every day? นั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ กริยาคำที่สองก็คือ to clean to clean คุณระเบียบทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ อยากจะดูว่าครูส้มจัดเต็มแค่ไหน ขอดูซุปเซิร์ฟในตัวการบ้านก่อน แล้วคอร์สเรียนค่อยตัดสินใจทีหลังได้ เพราะจัดเต็มแน่ คล่องแน่ถ้าเรียนจบคอร์สคู่นะคะ ก่อนสิ้นเดือนแถม3เล่มนี้เลยนะ แจกจริงค่ะ ไม่ได้โม้ค่ะ ไม่ได้พูดเฉยๆ มีของรอแจก ประชาสัมพันธ์นี้นะคะ ใครที่สมัครคอร์สคู่ไปแล้วล่วงหน้านี้ตั้งแต่ช่วงมกราคมกุมภามีนาจนถึงตอนนี้ ทักขอย้อนหลังได้ แจกสำหรับนักเรียนที่สมัครคอร์สซีซั่นทั้ง 2 คู่กันนะคะ Crush Your Goal 1 2 ขอย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะ Clean ทำความสะอาด ฉันทำความสะอาดบ้านเสาร์ที่แล้วในวันเสาร์ที่ผ่านมาครูส้มขอให้เป็นอดีตนะคะตรงนี้ ทิ้งท้ายเป็น verb 2 นะคะ verb 2 ตรงนี้ ดังนั้น clean คุณก็ต้องมาผันเป็น ed ก็จะเป็น I clean my house on Saturday I clean my house on Saturday. Saturday T U R ลักษณะนี้ยังง่ายอยู่ใช่ปะคราวนี้เขาทำความสะอาดรถทุกเดือนไปยังไงต่อ คือเขาล้างรถทำความสะอาดทำความสะอาดรถทุกเดือน How to say that in English? หนึ่งรอเพื่อนหน่อย บางคนใจร้อน เพราะตัวเองไม่ได้คิดเลยจะรอเฉลยอย่างเดียวใช่ปะคะ He อันนี้ทำความสะอาดเองค่ะทำเองก็จะเป็น He cleans his car every month. He cleans his car every month. สังเกตนะคะ เมื่อกี้ครูส้มเพิ่งบอกไปว่า he she it ปุ๊บกริยาเติม s จำได้ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นปกติอยู่แล้วก็เลยผัน s เข้าไป every month ไม่เติม s ที่ month จ้ะฉันซักเสื้อผ้าวันอาทิตย์ทำอยู่ปกติทั่วไป 5 วินาทีค่ะ I wash my clothes on Sundays. เพราะวันอาทิตย์ที่ว่าคือทุกอาทิตย์ นักเรียนสังเกตอย่างหนึ่ง ถ้าครูส้มใส่คำว่า every Sundays จะไม่เติม s ตรงนี้ แต่ถ้าครูตัดคำว่า every ออกนักเรียน ครูจะเอา s มาใส่ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้ามี every every จะตามด้วยความเป็นเอกพจน์ เช่น everyone every Sunday เห็นปะคะ เราจะไม่เติม s ไปใส่ แต่ถ้าครูตัด every ออกปั๊บ มันก็จะต้องเติม s ลงไป อันนี้เป็นกฎทาง grammar เฉยๆค่ะ จดไว้ได้เลย คุณมีดีขา Live class นะคะ บ้านแดงใช่ค่ะ บ้านแดง ทุกวันจันทร์ค่ะ คุณระเบียบขาทักได้บ้านเขียวนะคะ เพื่อนๆบอกนะบ้านเขียวคืออะไร เพราะมันจะมีบางคำที่มันเซ็นเซอร์เยอะมาก พูดไปแล้วเดี๋ยวปลิว เดี๋ยวถูกตัดการมองเห็นค่ะนักเรียน ดังนั้น add ได้เลยนะคะ @EnglishFitandFirm เธอล้างจานหลังกินข้าวเสร็จ 5 วิค่ะ สิ่งที่ทำอยู่แล้ว ล้างตรงนี้เติม es เข้าไป เธอก็คือ she she washes the dishes after dinner. ล้างจานคือ wash the dish, to wash the dish จะเติม es เข้าไปเพราะครูบอกว่า he she it ปุ๊บ เติม ses ที่กริยาที่เกิดขึ้นแบบปกตินะคะ โทรศัพท์ to call someone. To call someone is to โทรศัพท์หา ฉันโทรหามัมมี่ทุกสัปดาห์เลย จริงๆครูส้มโทรหาแม่ทุกวันนะคะ อันนี้ทุกสัปดาห์เนาะคำว่าสัปดาห์คืออะไรนะ หมดเวลาค่ะ ก็จะเป็น I call mommy หรือภาษาอังกฤษเขาจะนิยมใช้ my ถ้าเกิดใช้เป็นแม่ของฉัน I call my mom once a week. I call my mom every week ตรงนี้ไม่เติม s เห็นปะคะจำได้แล้วนะ เก่งมากเลย มาไปกันต่อ โจทย์ข้อต่อไป เขาโทรหาผู้ชายทุกเย็น อุ๊ยตาย ข้อนี้โอเคนะ เป็นภาษาพูดกันนะเนาะนักเรียน ถ้าไม่ใช่ภาษาพูดไม่รู้เรียนไปทำไม เพราะมันไม่ได้ใช้ 5 วิค่ะ ผู้ชายที่ว่าก็คือเอาเป็น his her boyfriend แล้วกันนะคะ เป็นแฟนแล้วกันนะคะ เขาโทรหาเพื่อนๆ ก็จะเป็น he calls his friend เพื่อนชายนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ he calls his friend every evening แต่ถ้าเกิดเพื่อนมีหลายคนเติม s เข้าไปได้เลย ตรงนี้สีแดงแปะไว้ให้เห็นนะคะ ส่วน evening evening ไม่เติม s คนนี้ไม่โทรค่ะ แต่ถนัดส่งข้อความหา ฉันส่งข้อความหาคนอื่นเขาตอนที่ฉันเบื่อ อยากคุยอะไรแบบนี้นะคะ คนก็คือเพื่อนแล้วกันเนาะ เมื่อรู้สึกเบื่อ 5 วินาทีค่ะ คำว่าส่งข้อความตรงนี้นักเรียนค่ะ ก็คือ send text ได้ไหม send message ได้ไหม ได้ มันมี2พยางค์แต่ถ้าคุณจะเลือกเอาแบบปราดเปรียวเฉียวๆ โดดๆ text ได้เลย ก็จะเป็น I text my friends when I feel bored. I text my friends when I am bored. ใช้ได้2แบบเลยนะคะ When I'm bored, when I feel bored. Bored เอาเสียงเหมือน whiteboard นะคะ bored ไม่ใช่ bored นะ เธอส่งข้อความมา confirm เวลาข้อต่อไป เธอส่งข้อความมาหาฉัน เพื่อ confirm เวลาครูส้มแนะทำให้แล้วนะคะ เป็นการทับศัพท์เลยนะ 5 วิค่ะ She texts me to confirm the time. She texts me to confirm the time. เห็นปะคะ อันนี้ค่อนข้างตรงตัวและง่าย เธอเนี่ยส่งข้อความมาหาฉัน เพื่อที่จะ confirm เวลา เลื่อนคำต่อไปคำว่า to watch แปลว่าดู ฉันดูทีวีหลังเลิกงาน 5 วิค่ะ กริยาดูทีวีคือ to watch TV. I watch TV after work. I watch TV after work. แต่คราวนี้ฉันไม่ได้ดูทีวีสมัยนี้ไม่ค่อยได้ดูกันแล้ว มีหน้าจอโทรศัพท์ I not watch TV ถูกแล้วไหมคะ ถ้าไม่ถูกแก้ไขให้ถูกดีต้องเติมอะไรลงไป แต่ถ้าถูกแล้วกด C correct 5 วิค่ะ 10 นาทีสุดท้ายค่ะทุกคนให้ความร่วมมือมาตอบครูส้มมาก่อนที่จะ say good night จะไปแล้วนะคะ คอร์สแต่งประโยคนะคะ สาธิตทุกวันจันทร์งั้นติดตามได้เลย วันอังคารจะเป็นคอร์สอะไรต้องตามดูจะเป็นคอร์สคูณ3หรือ Intensive Reading เดี๋ยวรอดู อันนี้แต่งประโยคนะคะ ไล่เรียงตั้งแต่ basic จนถึงความยากแบบพุ่งๆจากศูนย์ถึงสูงได้เลยค่ะ ตรงนี้ถ้าทำเป็นปฏิเสธคุณจะใช้ not เฉยๆไม่ได้อยู่ I am ก็ไม่ได้ เพราะจริงๆแล้ว I watch มันย่อมาจาก I do watch เพราะฉะนั้น when you want to make it negation ถ้าคุณอยากทำเป็นปฏิเสธ do not นะคะจาก do ก็ต้องเป็น don't แล้วก็เปิดมา เปิดวงเล็บมา I don't watch TV after work คุณน่ารักคะน่ารักมากเลยที่ตอบครูส้มมา คราวนี้ถ้าเกิดใช้เป็น I am not ได้บ่ครูได้บ่จ้าคุณครูก็สิบอกว่าต้องใส่ ing เข้าไปนะคะทุกคน เพราะว่าไอ้เจ้า I am เนี่ย ถ้ามันเป็นกริยามาอยู่ มันจะต้องอยู่กับกริยา ing ซึ่งนี่ความหมายก็คือ ตอนนี้ฉันไม่ได้กำลังดูทีวีอยู่ มันเน้นๆคำว่ากำลังนักเรียนกำลังกระทำเพราะฉะนั้นปฏิเสธก็คือไม่ได้กำลังดูอยู่นะ แต่ถ้าคุณต้องการทำปฏิเสธแบบปกติไม่ได้ดูนะ ก็ทำเป็น I don't watch ตรงนี้ get ไหมคะถ้าไม่ get บอกครูส้มได้ให้ครูส้มอธิบายอีกรอบหนึ่งในโจทย์ข้อต่อไป เขาดูหนังในวันหยุดทุกสัปดาห์นะคะ Netflix ไม่เคยพลาด ดูที่ว่าคือ he watch ใช่ปะคะ แล้วตามที่ครูส้มบอก watch ต้องทำอะไร he ต้องเติมกริยาเติม s ใช่ปะ he ต้องมากับกริยาเติม s ก็จะเป็น he watches movies on weekends. He watches movies on weekends. เขาเล่น เล่น ฉันเล่นเกมตอนวันหยุดไป5วินาทีค่ะ เก่งมาก เก่งมาก คุณนิธิวิทย์เก่งมาก เก่งมาก มาเลย5วิหมดแล้ว5วิหมดแล้ว เล่นเกมก็คือ play video games วันหยุดก็คือ my day off my day off คิดยากอะไร มาเลยค่ะ I play video games on my day off. I play video games on my day off. เขาเล่นกีตาร์เก่ง เล่นอะไรดี เล่นอะไรเก่งก็คือ play very well play จุดจุดจุด very well ไม่ใช่ play good นะคะ5วิค่ะ ก็จะได้ he plays นั่นเองค่ะ he plays เติม s เข้าไป the guitar very well. He plays the guitar very well. ตอนนี้ออกเสียงว่า guitar ไม่ใช่ guitar. Next ต่อไป ช่วย ฉันช่วยเพื่อนร่วมงานในโปรเจกต์นี้ เพื่อนร่วมงานก็คือ colleague my colleague my colleague 5วิค่ะ ช่วยเหลือใครเรื่องอะไร อย่าลืมเอา with ไปใส่นะคะ Help someone with something help someone with something ก็จะได้ I help my colleague with his work นะคะ ช่วยเรื่องเลยกันเนาะ ช่วยเรื่อง project with the project with his project ได้สองแบบเลยนะคะทุกคนต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งใส่ด้วยกันสองอันไม่ได้ เธอช่วยน้องชายทำการบ้าน น้องชายนะคะปกติคำว่า brother แปลว่าพี่กับน้องใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นคนอายุน้อยกว่าก็จะเป็น younger brother little brother นะคะเหมือนเดิมก็จะเป็น with ใช่ไหมคะ แล้วไง5วิค่ะทุกคนมาแล้ว จะไปแล้วนะ จะ good night แล้วค่ะ คืนนี้ใครอยากฝึกมาตอนนี้เลย แชร์ไว้ฝึกได้นะคะ เธอก็ she ใช่ปะคะอ่ะ She helps her little brother with his homework เห็นไหมคะ helps someone with something หรือ help someone do something ถ้าคุณไม่เอา with ว่าไม่เคยไม่เห็นทุกครั้งนี่คะบางครั้งก็ไม่เห็น with ได้ถ้าคุณจะไปเอา do ใช่ไหมคะก็คือ help someone do something ให้เอากริยามาใส่ได้เลยนะคะก็จะเป็น she helps her little brother do his homework นั่นเองค่ะเธอช่วยน้องชายแก้ปัญหาคำว่าแก้ปัญหาคุณก็เอามาปักลงได้เลย ก็จะเป็น she helps her little brother solve his problem. She helps her little brother solve his problem เป็นต้น เธอช่วยน้องชายเคลียร์ปัญหา She helps her little brother fix the issue. ถามฉันถามคำถามในห้องเรียน 5 วินาทีค่ะ ถามหลายคำถามค่ะ ต่างๆเลยมา ภาษาอังกฤษคือ ask ตามด้วย questions. I ask many questions in class. I ask many questions in class. เขาถามทางเมื่อเขาหลงทางเอาสิคราวนี้คำว่าหลงทางภาษาอังกฤษก็คือ lost lost 5 วินาทีค่ะ ตัวนี้จะได้ว่า he ask เช่นเดียวกันแต่ที่เป็นความเกิดขึ้นทั่วไปปัจจุบันปกติ เราก็จะใช้ ask ที่เติม s ทำให้การออกเสียงก็จะซับซ้อนขึ้นมา ไม่ได้บอกว่ายากนะ แค่เยอะเฉยๆ ask asks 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 อยากเช็คเรื่องการออกเสียงไม่ยากเลยไปแค่ Google หรือ YouTube ก็ได้ พิมพ์คำนี้ลงไปนักเรียน แล้วก็ออกเสียงยังไงทุกอย่างเทคโนโลยีนะคะ AI สอนคุณได้เป๊ะมากเรื่องการออกเสียง สอนก็คือทำสามารถฝึกได้เองเลยนะ แต่ถ้าเกิดอยากฝึกแต่งประโยคจัด Crush Your Goal 2 ซีซั่นคู่กันไปเลยนักเรียนเรียนได้ 2 คนเลยนะ อันนี้บอกไว้ที่บอกทำยังไงสมัครยังไง ทักบ้านเขียวมาค่ะ He asked for directions when he's lost. When he's lost. ฉันตอบอีเมลทุกเช้า บางคนเป็นหน้าที่การงานที่ต้องทำนักเรียนทำทุกเช้า 17 ได้ว่าไงคะ5วิหมดแล้ว I answer คำว่าตอบ อีเมลก็คือ emails เห็นไหมคะนักเรียนคะนี่คือคำหลักเดี๋ยวครูส้มจะป้ายเหลืองไว้ให้ I answer emails แต่คราวนี้คำลองหรือคำที่เอามาแทรกเสริมแทรกแซมนะคะก็คือ all my emails เนี่ยเห็นปะเป็นคำขยายเหล่านี้เนี่ยคุณจะจับยัดใส่ทีหลังแต่การเรียนกับครูส้มนะคะเราจะมาเรียนการตั้งโครงสร้างก็คือประธานบวกกริยานั่นก็คือ I ตามด้วย answer ส่วนอีเมลมันก็เอามาตบรับไว้ตรงนี้ ที่เหลือนะที่เหลืออันนี้เป็นกรรมเนาะที่เหลือเป็นคำขยายเช่นในตอนเช้า in the morning ในตอนบ่าย in the afternoon ตอบตอนกลางคืน at night ตอบตอนรุ่งสาง at dawn ระหว่างวันหยุดพัก during my day off ตรงนี้เป็นส่วนขยายที่คุณจะสามารถผันได้อีก 30 60 100 แล้วแต่ความสามารถของครูที่ป้อนโจทย์ให้ เธอรับโทรศัพท์ทุกครั้งที่มันดังไม่เคยมีครั้งไหนที่จะไม่รับนะฮะทำทุกครั้งนักเรียนดังนั้น answer ต้องเติม s ลงไป 5 วินาทีค่ะฮัลโหลยังอยู่กับครูส้มหรือเปล่าหายไปหมดแล้วไม่เจอกัน2 เดือนลืมกันแล้วใช่ปะคะเนี่ยส่วนมากอัพแต่คลิปสั้นเนาะไม่มีมาไลฟ์สดไลฟ์สดตามได้นะคะทุกคนจันทร์ช่องแดงไปติดตามก่อนรับโทรศัพท์ก็คือ answer the phone ก็จะเป็น she answers she answers the phone ทุกครั้ง every time it rings every time it rings it ตรงนี้คือใครมันที่ว่าก็คือ the phone ใช้สรรพนามแทนสิ่งเดียวว่า it แต่ถ้าเกิดเธอคนนี้นะคะหล่อนเนี่ยพกโทรศัพท์หลายเครื่องเติม s ลงไปคุณจะเปลี่ยนจาก it เป็นอะไรคุณก็จะเปลี่ยนเป็น they ตรงนี้อย่าแปลว่าพวกเขานะคะในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า they แทนวัตถุสิ่งของที่มันมีหลายชิ้นได้เป็น they จะไม่แปลว่าพวกเขาก็คือเวลาโทรศัพท์หลายเครื่องดังแล้วก็เราก็ตัด s ลงไปวันนี้ใครที่ประทับใจการสอนของครูส้มนะคะอยากจะรู้ว่าสอนลักษณะนี้ได้จริงหรออยากรู้ว่าชีตหน้าตาชีตของแบบนี้จะเป็นยังไงขอทักรับฟรีได้นะคะตรงนี้แจกให้ทุกคนนักเรียนที่สมัครคอร์สมาแล้วก็ทักมาได้อยู่ดีนะคะแต่อย่าน้อยใจนะว่าอุ๊ยทำไมวันนี้แจกให้ทุกคนเลยเพราะวันนี้เป็นการ intro แบบเป็นการ welcome ตัวเองมาครั้งแรกในรอบ 2 เดือนนะคะ เพราะส้มหายไปนานมากไม่ได้ไลฟ์สด เพราะฉะนั้นวันนี้มาแบบว่าปฐมฤกษ์การไลฟ์สดอีกทีหนึ่งครูก็เลยจะขอแจกให้ทุกคนเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาคุณทักรับกรุณา capture หน้าจอไลฟ์ที่รับชมมาด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าขอการบ้านแล้วการบ้านอะไร พี่แอดมินเขาจะไม่รู้ว่าคุณพูดถึงคลิปไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นแคปมาแล้วก็มารับ ไม่ได้แจกแค่โจทย์นะคะ จะมีเฉลยแนบให้ด้วย ขอให้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ จะไม่ได้เป็น PDF นะตรงนี้ คุณก็เอาไปฝึกได้เองง่ายๆอยู่แล้ว เพราะมันมีคำตอบเทียบให้นะจ๊ะ เป็นการฝึกแบบ basic แต่ถ้าใครอยากจะฝึกแบบต่อยอด ต่อยอดถอดยอด แบบให้มันสูงส่งขึ้นอัปเกรดระดับก็ต่อไปเลยด้วย Crush Your Goal 1 2 นะจ๊ะ สามารถสมัครได้ เช่นกันค่ะ บ้านเขียว at English Fit and Firm นะจ๊ะ โอ้ใช่ ก่อนสิ้นเดือนนี้ 3 เล่มข้างล่างที่โชว์ในรูปได้หมดเลย เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมด 300 ประโยคแจกฟรี จนถึง 31 มีนาคมนี้ เท่านั้นจ้ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนทุกคน I wanna say thank you everyone for coming to join my live class today, and I hope to see you again. หวังว่าจะได้เจอกันอีก on the Red Channel บางคนบอกช่องแดงช่องอะไรหรอ รู้กันเอ่ยชื่อไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ Red Channel on English Fit and Firm แล้วเจอกันที่นั่นค่ะ ทุกวันจันทร์ค่ะ